สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับครูอีกครั้งนะครับในรายวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็มาเรียนต่อจากครั้งที่แล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ ชีวิตและครอบครัวนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนการเปลี่ยนแปลง ทางด้านร่างกาย การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมกันไปแล้วนะครับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียน การปฏิบัติตนที่เหมาะสมเมื่อเกิด พัฒนาการทางเพศนะครับ จะประกอบไปด้วย หัวข้อใหญ่5หัวข้อนะครับ มาหัวข้อแรกกันเลยนะครับ หนึ่งนะครับเมื่อมีสิ่งผิดปกตินะครับเกิดขึ้น กับร่างกายของเรานะครับ ให้เราควรปรึกษาพ่อแม่นะครับผู้ปกครองหรือครูนะครับ เมื่อเกิด สิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายนะครับก็ ควรที่จะปรึกษาพ่อแม่เป็นอันดับแรกนะครับ หรือไม่ก็คุณครูนะครับ ต่อไปนะครับ2อย่าวิตกกังวลนะครับกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับเพราะเป็นธรรมชาติของวัยที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปนะครับข้อ3นะครับ รู้จักมานะครับรู้จักควบคุมอารมณ์ ถ้ารู้สึกหงุดหงิดนะครับเกิดความ คับข้องใจนะครับควรปรึกษาผู้ใหญ่หรือ ผ่อนคลายอารมณ์ด้วยการฟังเพลงนะครับเล่นกีฬา ปฏิบัติกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับ ถ้าเกิดอารมณ์ หงุดหงิดนะครับ ให้ ชวนเพื่อนเนี่ยครับไปเล่นกีฬาหรือว่าฟังเพลงนะครับ หากิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับทำกันนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ4นะครับ กรณีนะครับมีประจำเดือนนะครับอันนี้ของจะเป็นของผู้หญิงนะครับ หนึ่งเลยนะครับควรศึกษาวิธีใช้ผ้าอนามัยกับแม่หรือคุณครูนะครับ แล้วเตรียมผ้าอนามัยสำหรับติดกระเป๋าไว้ให้พร้อมนะครับ ต่อไปนะครับข้อ2นะครับควรเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆนะครับเพื่อป้องกันความอับชื้นนะครับต่อไปข้อ3นะครับ เมื่อเปลี่ยนผ้าอนามัยใช้ที่ใช้แล้วนะครับ ควรห่อด้วยกระดาษให้เรียบร้อยก่อนทิ้งลงในถังขยะให้มิดชิดนะครับ เราไม่ควรทิ้ง ผ้าอนามัยลงโถส้วมหรือชักโครกนะครับ เพราะจะทำให้ท่ออุดตันได้นะครับ ต่อไปนะครับข้อ4นะครับไม่ควรใช้สระน้ำนะครับไม่ควรใช้สระว่ายน้ำหรือ แม่น้ำลำคลองในขณะที่เป็นประจำเดือนนะครับเพราะอาจจะทำให้เราเนี่ย ติดเชื้อโรคที่ปนมากับน้ำได้นะครับ หรือในสระว่ายน้ำเนี่ยจะสกปรกนะครับ จากเลือดที่ไหลปนลงไปได้นะ ต่อไปนะครับข้อ5นะครับควรหมั่นอาบน้ำนะครับชำระร่างกายและอวัยวะเพศนะครับ เฉพาะภายในให้สะอาดนะครับ ต่อไปนะครับข้อ6ครับหากมีอาการปวดท้องบริเวณท้องน้อยมากๆนะครับ ให้เราครับใช้กระเป๋าน้ำร้อนนะครับวางบริเวณ ท้องน้อยนะครับ หรือกินยาแก้ปวดนะครับอาจจะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องน้อยได้นะครับ ต่อไปนะครับ5นะครับ การผันเปลี่ยนนะครับจะเป็นของผู้ชายนะครับ หนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลหรือตกใจนะครับเพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเพศชายนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ หรือวัยหนุ่มสาวนะครับ ต่อไปนะครับข้อ2นะครับควรเปลี่ยนกางเกงในที่สวมใส่และผ้าปูที่นอนที่เปื้อนนะครับ โดยการนำไปซักให้สะอาดและผึ่งแดดให้แห้งนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับ อาบน้ำชำระร่างกายด้วยสบู่และน้ำสะอาดครับ และเน้นการทำความสะอาดบริเวณหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศนะครับโดยลูดหัว หนังหุ้มปลายขึ้นนะครับแล้วทำความสะอาดให้สะอาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสม เมื่อเกิดการพัฒนาทางเพศนะครับ การเตรียมพร้อมเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยครับมีความสำคัญต่อนักเรียนมากนะครับโดยเฉพาะการรู้ถึงวิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับจิตใจอารมณ์สังคมนะครับและการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ช่วยให้นักเรียนเนี่ยเป็นวัยรุ่นที่มีสุขภาพดีนะครับมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการได้เหมาะสมกับวัยนะครับ ต่อไปครูก็จะมี เรื่องน่ารู้นะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับ ผ้าอนามัยเนี่ยสำหรับสตรีที่มีประจำเดือนนะครับ ในระหว่างมีประจำเดือนเนี่ยเราควร เปลี่ยนผ้าอนามัยนะครับวันละ 2-3 ครั้งนะครับเป็นอย่างน้อยนะ โดยควรมีทั้งแบบบางนะครับสำหรับวันแรกๆและวันท้ายๆนะครับและแบบปกตินะครับสำหรับวันที่มามากนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับและประหยัด คุ้มค่านะครับ อันนี้จะเป็นของสำหรับผู้หญิงนะครับ ต่อไปนะครับครูจะมีคำถามมาถามนะครับ ถ้านักเรียนเกิดอารมณ์หรือความรู้สึกทางเพศนะครับควรปฏิบัติตนอย่างไร ก็คือนักเรียนนะครับควรปฏิบัติกิจกรรมที่สร้างสรรค์แทนการอยู่เฉยๆนะครับ เช่นออกกำลังกายฟังเพลง เพื่อเบี่ยงเบนความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนนี้นะครับชวนเพื่อนไปออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับข้อ2ครับ หากนักเรียนตื่นมาแล้วพบน้ำอสุจิไหลเปื้อนกางเกงนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรเป็นอันดับแรกนะครับ ควรชำระและความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศนะครับแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเอาเสื้อผ้านั้นไปซักนะครับ ตากแดดให้แห้งนะครับ ต่อไปนะครับ ทำไมนักเรียนจึงไม่ควรกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ กับร่างกายของตนเองนะครับ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ เราไม่ควรวิตกกังวลนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ต่อไปนะครับคำถามทบทวนนะครับ นักเรียนจะมีวิธีดูแลสุขภาพของตนเอง ให้มีสุขภาพที่ดีได้อย่างไร เฉลยนะครับ เมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ควรปรึกษาพ่อแม่นะครับ หรือผู้ปกครอง และคุณครูนะครับ ไม่วิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ พยายามครับควบคุมอารมณ์ เพราะว่าในช่วงวัยรุ่นนะครับ ก็อารมณ์จะเปลี่ยนง่ายนะครับ มีหลายอารมณ์นะครับหงุดหงิดง่ายนะครับ กรณีมีประจำเดือนนะครับ ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆนะครับ หมั่นชำระร่างกายให้สะอาด หากมีอาการปวดท้องนะครับ ควรวางกระป๋องน้ำร้อน ที่บริเวณท้องน้อยของเรานะครับ หรือกินยาแก้ปวดนะครับ ส่วนกรณีฝันเปียกนะครับ ควรเปลี่ยนกางเกงในและผ้าปูที่นอนนะครับ ที่เปื้อนน้ำอสุจิ อาบน้ำชำระร่างกายและอวัยวะเพศให้สะอาดนะครับ สรุปนะครับในหัวข้อนี้นะครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมเมื่อ เกิดพัฒนาการทางเพศนะครับ เมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ควรปรึกษาพ่อแม่นะครับ ผู้ปกครองหรือคุณครูนะครับ ไม่วิตกกังวล กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ พยายามควบคุมอารมณ์นะครับ กรณีมีประจำเดือนหรือเกิดการฝันเปียกควรหมั่นชำระร่างกายและอวัยวะเพศให้สะอาดนะครับ เนื้อหาก็จะมีแค่นี้นะครับ วันนี้ครูก็จะมี งาน ให้นักเรียนนะครับ คือ จะมีอยู่2ข้อนี้นะครับ ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะครับ ก็คือข้อ1นะครับ ถ้าเราสงสัยเกี่ยวกับความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายและอวัยวะนะครับ ควรปรึกษาใครจึงจะดีที่สุดนะครับ ก็มีเฉลยนะครับใน คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ต่อไปข้อ2นะครับ ถ้านักเรียนปวดท้องขณะมีประจำเดือน จะปฏิบัติอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงกระดาษนะครับว่าเขียนลงสมุดครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูทางไลน์ส่วนตัวนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ